สวัสดีครับวันนี้นี่จะมาปลูกต้นไม้นะคะนะครับ
อ่า
มีอยู่สามต้นเลย
โอเค
ให้ขุดรูนึงไง มันก็เหงื่อแตกแล้วเนี่ย
อ่ะ <laughs> ขุดไปเลยลูกเอาทีละรู
นี่ ขุดดินออกด้วยเอาดินออกด้วย
อ่าอ่า
เอาดินที่มันฝังฝังอยู่ในนี้ออกด้วยที่เพิ่งขุดไปกันนะคร
ไหนดูดิ
ั บ วันนี้นี่จะมาเอาต้นไม้ลงกันครับ
อ่า
นี่นี่ขุดดินแล้วเนี่ย
โอ้โห
ขุดดินไปตั้งเยอะเจอเจอรากกล้วย เนี่ยหั่นไอ้เส้นนี้ไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่เป็นไรลูกขุดไปเท่าที่ขุดได้
เนี่ยเจออีกเส้นแล้วเนี่ย
อืมตรงเนี้ยให้มันกลมหน่อย โอเคไหม
มาแช่งนี้กันให้มันจะ
อืมโอเค
มันตาย
ไหนใกล้ได้ยังครับ
ยังว่าน่าจะใกล้แล้วล่ะ
อ่ะ
ดูขุดถึงดินแดงเลย
<laughs> ทีนี้จะปลูกต้นชบาก่อนใช่ไหม
ใช่
อ่ะลองดูหรือว่ามันลงได้ไหม
ยกขึ้นมาอย่างนี้ก่อน
อืม อ่าโอเค หยอดไปให้ทั่วๆตาม
ขับกรอบมัน
อืมฝั่งนู้นด้วยลูกเขี่ยมันลงไปลูกอ่า อืมโอเคเขี่ยลงไปในร่องมัน อ่าโอเคแล้วก็บนๆตรงนี้หน่อยนึง อืม อ่าพอพอโอเคทีนี้หนูกบเลยนะ มาเอามา กบให้สูงสูงเลยนะลูก
โอเคครับนี่กองดินก็เยอะแล้วนี่ก็กบไปเลย
อืม
โอ้โหกองใหญ่มากเลยนะเนี่ย
อืม
ขุดดินเลย
อืมเขี่ยมาลูกตักแล้วก็กบสีน้ำตาลเลย อืมเก่งมากลูกกบไปเลย อืม อืม ให้กบลูก
ให้กบแบบไม่เหลือเศษซากเลยใช่ไหม
เนี่ยเขี่ยมาเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม อืม
เนี่ย ที่ว่ามันน่าจะยังไม่พอ
อืม
ขุดดินมาเพิ่มอีก อัปเดี๋ยวนี้ก็มาที่น้ำกันนะครับ
อืมลดเลยครับ
ยินนี้ปิดฝาไว้
อืมลดต่ำๆนะ
เลย
อืมค่อยๆค่อยๆเออค่อยๆไป
นี่เติมมาเยอะ
อืม
เติมมาเต็มอ่ะ เติมเติมเติม
อืม
โอ้ย
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวอาบน้ำ โอเค อ่ะทีนี้หนูจะอีกสองต้นหรือยังไง
อีกสองต้นแล้วกัน